สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ต่างประเทศในประเทศ FC เก่า FC ใหม่ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายเพ็ญเหมือนเดิมนะคะ วันนี้พามาขุดปูเนาะ ขุดปู เฉพาะตรงนี้ที่ ยายเขาขุดน่ะ ตรงนี้เป็น10 รูเลยน่ะ ดูดิ จะเต็มแปลงแล้วของยายเพ็ญได้ไม่ถึง20ตัวเหนื่อย <laughs> ด้ามเสียมหนักเกิน ยายเพ็ญสงสัยไม่พ้นจะซื้อเขาหรอก มาเป็นเพื่อนยาย
โดนแล้วมั้งฮะ
เอามันถึงแล้วเหรอ
ถึงแล้ว
ถึงแล้วขนาดนั้นเลยเหรอ
มันไอ้นี่ มันดินมันแข็งหน่อยมันจะไวหน่อย มันจะไวหน่อยแข็ง
โอ้ ยิ้มใส่หน่อยสิแกเหนื่อย <laughs>
ยังไม่ออกเลยค่ะโดนไปหน่อยหนึ่ง
โอ้ยแดดส่อง
โดนไปหน่อยหนึ่ง
โดนไปหน่อย
อย่าหนีบกันดิ ดีนะมีถุงมือเนี่ยเน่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 
ตัวใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ
อย่า ปล่อยค่ะปล่อย
จะตัวเบ้อเร่อเลย
ต่อ ดุน โอ้
นี่ก็
ติดกันหนับเลย
ยายเพ็ญนี่ยายเพ็ญมาทำคลิป ชวนยายมาทำคลิป ขุดปู ให้พี่น้องได้ดูว่า แบบไหนกว่าจะได้กินปูแต่ละครั้งเนาะทุกคนเนาะ ขุดอยู่ร่องยางมีรากยางด้วย กว่าจะได้กินเนาะ ลำบากลำบนเหลือเกินนะ
ไหนรูคะ รูอยู่ไหนคะพี่น้องจะดิ่งไปทางไหนคะเนี่ย
ไปทางไหนเนาะ ยายเพ็ญไม่ไหวยายเพ็ญไม่ไหวเลย
เอากลับไปกลับมาหรอพี่น้อง
มายัง เอาไปนู่น
ไปทางไหนเนาะ
รูมันมาจากไหนนะ มันมาจากข้างบนด้วยนะรูนั้นน่ะ นั่นน่ะ
สงสัยรูตัวนี้แหละ
เออ
เนี่ย
เออใช่
ยิงมาทีเดียวกันเลย
เออ แล้วก็เหลือแค่ตัวเดียวแหละ
มันทำรูทิ่มกันทีเดียว ดูดิรูเดียวกันหรือเปล่า
น่ะใช่ รูด้วยกันแหละเออนะ ใช่
รูเดียวกันเลย มันยิงไปทะลุกัน เข้าใจเนาะ ใหญ่ขนาดไหนนี่เจาะรูตั้ง2-3รูเจาะทำรังตั้ง2-3รัง
โน่นเห็นแล้วโน่นนะ โน่นเห็นรู้เลย
ไปหาตัวเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นแล้วโน่น
โบกมือบายบายหน่อย
เออบาย โน่น
มา เดี๋ยวแม่จ้าอีปูหนีบมือ นี่
โอ้ตัวใหญ่ด้วยตัวเมีย ไปเลยเลย
อ่ะแล้วก้ามไปทางไหนข้างหนึ่งอะ
กล้ามมันหลุดไปแล้ว
ก้ามหลุดข้างหนึ่ง
ไม่ไหวไม่ไหวนะแล้วตรงไหน
โอ้ตั้ง 3-4 รูมันเจาะอันเดียวกันน่ะหมดแล้วอ่ะ มันคือมันเล็งไปรูเดียวกันเลยไง
มาทางนี้มีไหม
เดี๋ยวดูก่อน
จะหาไปทางโน้นไปทางโน้น มันมาอยู่ข้างบนเนาะ
อะไรวะทำไมมันเจาะไปรูเดียวกันหมดเลย
รอให้มันมีฝน ตกน้ำเยอะทีนี้มาขุดๆหน่อยๆจิ้ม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 ล้วงเอาโหเยอะ
ตรงนี้ก็มี เนี่ยตรงนี้ก็มียังมีอีกเนี่ย อันนี้มีตัวเปล่าวะตรงนี้
กว่าจะได้กินแต่ละตัว
มีตัวมีไหมเนาะตรงนี้
ไม่มีมั้ย มีไหม
ไม่รู้ดูก่อนมีป่ะไม่รู้ตรงนี้
ในรู
นี่ไงรูมัน มาอยู่เนี่ย มีป่ะไม่มีมั้ง
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นไม่มีหรอก หลอก มันออกไป
นั่นอะไรวะเนี่ย ฮะ เนี่ยรูตรงนี้ไปโผล่ตรงนู้นน่ะ
ไหน โผล่ไหน
นั่นน่ะ มันโผล่รูนี่เนี่ย ขุดตรงนี้แล้วไปทิ่มตรงนู้นน่ะเห็นไหม เนี่ย
ใช่ไหม ใช่รูหลอกเหรอ โอ้ย โอ้บทจะได้เนาะ
มันมีกล้ามค่ะมีไอ้นี่ข้างเดียวไอ้นั่นหลุดตลอดเลย
มันหลุดไปเอง หมดเขาขุดทำไมมันง่ายแท้ยายเพ็ญขุด ลิ้นห้อยเลย ดูสิจะเต็มแล้วเนี่ย เต็มแปลงแล้ว เต็มแปลงแล้ว ตุกเลยหนูเตร
ตัวพระก็เป็นเมียนเตร เกือบโปรเอากันละเฮ้ยโนเบียดเบียดเธอ
เอาปูไว้ร่มมั่งดิ
นะ เออนะไว้ลุ่มๆ
ว่าจะได้เวลาไปก็ตายหมด
ตายไหม
ร้อนเลย ไม่ตายหรอกแต่ว่าถ้าเราเอาไว้ตากแดดมันก็ร้อนดิ
ไม่ได้หาอะไรมาคุมให้มันนะ
คุมล็อก ถูกถุงเลยถึงยัง ได้ยัง
น่าจะไกลแล้ว นะ
ได้แหละโน่นโน่นโน่นตัวเบลอเลย โอ้ยายก็ขุดได้แต่ตัวเบลอเบลอเลย
นี่รูนี้ก็ลงมาตรงนี้เห็นไหมน่ะ ทะลุมาตัวเดียวกัน ใช่ไหมไปต่อ
ใช่ไหม
ไปต่อ
ไปต่อเลย
ไปต่อ
ถึงแล้วนะ ถึงยัง
ไกลมั้ง
น่าจะ
น่าจะ ใช่เปล่านู่นน่ะ
ตัวเบลอฮะ ไม่ใช่รูเบลอเลย ถ้ามันอย่างนี้มันก็ โอเคเนาะ ได้เยอะ ขุดทุกปีมันก็สมควรหมดเนาะมันโอ้ยดูเลย
ตัวใหญ่
ดู นู่นอยู่ในรูเห็นปะ เนี่ยเห็นไหมในรู ออกมาแล้ว จับไอ้นั่นมันเลย จับไอ้นั่นไอ้ตัวเจ็บมันอะตัวนะ นะนะนะ นะตัวเบลอเลย
หนีบข้างหนึ่ง มันดินมันแข็งแล้วมันอยู่ไม่ลึกไงถ้าดินแข็งมันไม่ลึกเท่าไหร่หรอก
มีอีกนะ
ไม่มีตรงนี้มีไหม ไม่มีป่ะ
หมดแล้ว มีอีกไหมน่ะ
นะดูก่อน แถวนี้หมดยัง
ดูที่เผื่อมันมีอยู่เสียดาย หมดหรือเปล่า มีไหม
ตรงนี้เนี่ยรูเนี้ยน่าจะได้อยู่มั้ง เนี่ย รูนี้น่าจะได้
หันซ้ายหันขวา
เนี่ยตรงนี้นี่ตรงนี้ด้วยใหม่ นี่
มันก็อยู่ซอกแซกเนาะ
เอาข้างล่างก่อน
ไม่ดักทางนู้นเลยอะ
อู้
ไม่ดักทางนี้เลยเมื่อกี้นี่
ไหน
นี่ รูมไปทางไหนดักแม่งทางหน้าเลย
โห มันมีหลายรูอยู่ รูนี้หนุนตรงนู้นด้วย
มีกี่รู
นั่นแหละตรงนั้นอีกอันหนึ่ง
ได้ โอ้ เย็บเพนนี่ไม่ไหวเลย เห็นเขาขุดแล้วโอ้โห แต่ก็อยากมา โอ้ลูกปูวิ่งอยู่เมื่อกี้นี้ วิ่งต่อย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 อยู่ โอ้เห็นเด็กๆมันขี่มอเตอร์ไซค์มันก็เนาะ
ปูน้อย
ลูกปูน้อย ปูหน่อยนี้มือ ลึกไหมดูหมดละ ถึงยัง โอ้
มาแล้ว
เวียนแต่ทมๆนะ
มาแล้ว
นะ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 โนตราโนตรา
นี่
โอ้ โอ้ ทมจังเลยโอ้ยมีแต่ตัวสวยๆเลย ไม่ไหว เดี๋ยวดูอีก รูหนึ่ง
ตรงนี้ ใช่ป่ะ
รูไปทางไหนอ่ะ
ไม่ตรงนี้
ดีนะมันขุดง่ายเนาะ ดินมันเหมือนดินไอ้นั่นอยู่แต่มันขุดง่าย มันร่วนเนาะ
มันไม่เหนียวหนืดๆนะถ้าเหนียวหนืดๆขุดไม่ได้เลย
มันไม่เหนียวถ้าเหนียวแล้วพอดีแหละ แต่เมื่อวานนี้ไอ้หงาไปขุดมันบอกเหนียวจนขุดไม่ได้เลย
โอ้ถ้ามันเหนียวนะขุดติดเสียมมันไม่เอาหรอก ไม่ไหวตุ๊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 อยู่นะ มีไม่น่ารูเนี่ย
มีไหม มีป่ะ
รูใหญ่แท้พี่น้อง ลึกมั้งเนี่ย โอ้ยไม่เอาบุญ รึงแต่ อยู่ก็ไม่
ถ้าขุดแถวอีสานเรามันมีดินทรายเนาะ ที่บ้านเยอะที่บ้านที่สุรินทร์เยอะ
หลวงพี่ที่แกบิณฑบาตมาตอนเช้าแกบอกว่าพรุ่งนี้ปิดบาตรแล้วนะโยม ปิดบิณฑบาตแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
ท่านจะไป ธุดงค์ที่อีสานเดือนหนึ่งประมาณเดือนหนึ่งเลยโยมเขา
ใครองค์ไหนอ่ะ
รูปที่เดินรูปเดียวอ่ะ
ที่นี่ก็เดินรูปเดียวตลอด
ก็รูปนั้นแหละเดินทางนี้เสร็จก็ไปเดินแสนสุขไง มีรูปเดียวเลย
องค์ใหญ่ๆนะ
สูงๆอ่ะ
องค์ใหญ่ดำนะ
สูงๆไม่ใช่องค์ที่พระแก่ๆนะ องค์หนุ่มๆสูงๆอ่ะ หนุ่มหน่อยอ่ะ
ที่เคย บิณฑบาตอยู่เนี่ยแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะ
ไม่ได้ขี่
ไม่แต่นี่องค์ขี่
อันนี้ท่านไม่ได้ขี่หรอก แต่ก็ได้เดินบินอยู่นี่เหมือนกันนะ ได้ข้าวไปเต็มบาตรเดินไปทางนู้นอ่ะ ก็ข้าวไปเต็มบาตร
มาจากแสงทองแล้วก็มาแสนสุขเหรอ
เออมีอยู่รูปหนึ่ง
อ๋อ
พระรูปมาอยู่ใหม่อ่ะพระมาอยู่ใหม่อ่ะ
เหรอ ทั้งนั้นก็เหลือสององค์อ่ะต่อไป เหลือหลวงตาเสากับหลวงพี่องค์ดำๆนี่แหละ
นั่นนะท่านแต่ก่อนบินนู้นไม่ได้เขาก็เลยไม่ไปเข้าแสนสุขแต่รูปนี้ไปได้
นะ
เห็นมาจาก โอ้ยาย
ไปไหน ไปไหนบินไม่ได้ตรงไหน
องค์ดำๆรูปดำๆแกไป ที่แสนสุขแกบอกมีแต่ยายเงินแก ยายใจ
ทำไม